สวัสดีครับ ผม Mr.ZAZAKA ครับวันนี้ในขณะที่ผมกำลังลงจากรถ ก็มาเห็นครับสิ่งนี้ หล่นอยู่ นะครับ เป็นเศษชิ้นส่วน ของยางรองสวิตช์ไฟเบรก ผมรู้ทันทีเลยครับว่า ปัญหาได้เกิดขึ้นแล้ว ยางรองสวิตช์ไฟเบรกนี้ชำรุดครับ หมดสภาพและ หลุดลงมาอยู่ที่พื้นยาง ปูพื้น จะทำให้รถของผมเนี้ย ไฟเบรกติดค้าง เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไข เฉพาะหน้าครับ หากท่านจอดรถทิ้งไว้ รถของท่านไฟหมดแน่เลย นะครับ เดี๋ยวจะมาแก้ไขเฉพาะหน้ากันครับ ไฟเบรกติดครับ ไฟเบรกติดอยู่ ครับนี่มาดูชิ้นส่วนกันชัดๆอีกทีหนึ่ง ก็จะ ประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนจริงๆแล้วประมาณนี้ ก็ชำรุดหักออกมานะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้น ในจุดตรงนี้นะครับ จะมีสวิตช์ สวิตช์ไฟเบรกแล้วก็ขาเหยียบเบรก ยางในจุดที่หล่นหายไปก็คืออยู่ตำแหน่งตรงนี้ ตรงช่องกลมๆนี่ครับ ยางนั้นหล่นหายไป จึงทำให้ไฟเบรกติดตลอดในขณะที่เราจอด นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการแก้ไขชั่วคราวไม่ให้ไฟเบรกติดตลอด หานามบัตรเก่าๆมาสักใบนะครับ พับครึ่ง แล้วก็พับอีกทบหนึ่ง พับสองเที่ยวนะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป บังตำแหน่งสวิตช์ไฟเบรกตรงนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้ ไฟเบรกดับนะครับ ชั่วคราว แต่เราจะต้องไม่ต้องไม่ต้องเหยียบเบรก เพราะถ้าเราเหยียบเบรกกระดาษอาจจะหล่นหลุดออกมาได้ นะครับ แต่วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ทำให้ ไฟเบรกไม่ค้างนะครับ ไฟเบรกไม่ค้างเป็นวิธีชั่วคราว ต่อไปก็นำเข้าศูนย์บริการครับเปลี่ยน ยางรองตรงจุดนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธี เอาตัวรอด เพื่อไม่ให้ สัญญาณไฟเบรคค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ ให้ท่านดูว่าลักษณะจริงๆมันเป็นยังไง กระเด็นไปสักไกลใช่ ลักษณะของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะ ติดไปซะละ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับ เดี๋ยวจะเราจะเอาลูกยาง ใกล้ๆตัวนะลูกยางแบบนี้ มาตัดแต่งให้มีลักษณะคล้าย ใส่ชั่วคราวแล้วกลับบ้านไปก่อน นะครับตอนนี้ผมอยู่ ออฟโรด แกะเดี๋ยวแก้ไขชั่วคราวนะครับ ทำตัวนี้ แล้วก็ใส่กลับบ้านไปก่อน แต่เดี๋ยววันจันทร์นะครับศูนย์บริการเปิดเราก็จะเปลี่ยน กันอีกที นะครับลักษณะยางรอง ขาเบรก ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า แตกออกมาแล้วทำให้ไฟเบรคติดค้าง ถ้าไม่ทันได้ดูนะครับ แบตหมดพรุ่งนี้เช้าสตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราจะตัดยางตรงนี้ ก็ออกมาเป็นลักษณะ แบบนี้ เดี๋ยวเราใส่ชั่วคราวครับ เดินทางกลับบ้านกันก่อน ไปดูกัน และแล้วไฟเบรคเราก็คืนสู่ อาการปกติ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม โปรดกดติดตามผมกันด้วยนะครับ